เข้าตาดีแค่ไหนในบางเกมลงมาก็ทำได้น่าทึ่งเลยนะครับ เกมเริ่มมาดูว่า เก้าสิบ นาที ปอริมเส้นพุทธินันท์ทันนะครับ ทันมีสรวัตรประคองเล่นกับศศลักษณ์เติมแล้วตัก <laughs> มันปลิ้นลึกไปหน่อยครับลูกตักของศศลักษณ์ ยังไม่ได้จบกับแบงคอกสรวัตรขวาศลักษณ์ปล่อยสวยให้กับพุทธินันท์เบิ้ลบรรจงไปเสาสองให้กับธีรเทพ
โหนไม่หน่อยครับโอกาสแรกของแบงคอก ขึ้นแบบไม่มีใครเบียดประกบแล้วนะครับธีรเทพ โอ้โหโขกไม่ดีหลุดไปเองครับ ศศลักษณ์ปล่อยหลอกสวยนะครับเลยทำให้พุทธินันท์ได้เปิดครับแล้วหยอดไปเนี่ย ตัวกำลังจะตกพอดีนะครับจังหวะเทคขึ้นมงหน้ากรอบหกหลาของธีรเทพครับกดไม่ลงเองครับ โอกาสทองเลยนะครับที่รีซอร์ปล่อยให้หลุดลอยไปครับ เกือบได้ขึ้นนำเร็วครับแบงคอก
แล้วศศลักษณ์ทางขวาสรวัตรมาครับสรวัตร ส่วน มีเพื่อนเติมมาแต่ปั่นโค้งเสาแรก
โด่งไปหน่อยครับ หลอกหาจังหวะ ยิงด้วยซ้ายข้างถนัดได้ค่อนข้างดีนะครับลูกนี้ เจ้าแคมป์สรวัตรเดชมิตรครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทย โยกเหมือนจะล็อกกลับมานะครับหลอกครับ แล้วก็แตะหนีก่อนที่จะยิงแต่ว่าลูกมันไปฮุกหลังประตู
บอสกวิท แรกก็เจอกับเดชาแล้วครับไหลให้ ศศลักษณ์โฉบได้อาครับโฉบแล้วหาธีรเทพถึงแล้วลูกนิดหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห
โอ้โหสิบสองนาทีครับรีซอร์ทำประตูขึ้นนำให้กับแบงคอกได้ครับโอ้โหก่อนหน้านี้นี่มงจ่อๆไม่เข้านะครับมาคราวนี้ไม่ปล่อยให้พลาดแล้วนะครับ แล้วเรียกเพื่อนมันเลยโอ้โห แดนซ์กันใหญ่ครับ ขึ้นนำได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับเจ้าถิ่น
ก็ต้องชมจังหวะเปิดของศศลักษณ์ที่เปิดมาได้จังหวะพอดีพอดีนะครับ ที่จะให้ธีรเทพได้เข้าฮอส
ดูครับพลิกจังหวะเดียวหลุดไปเลยนะครับ แตะหนีธนาทิพย์ครับแล้วผ่านเข้ามาบอล โค้งเข้าหาเท้าของธีรเทพเลยแหละครับเล็งแล้วเล็งอีกแล้วเปิดได้แม่นจริงๆนะครับศศลักษณ์ พอดิบพอดีเลยครับเจอกันที่จุดนัดพบ
ได้เฮแล้วครับ รอเล่นสตลักได้ซ้ายติดคันเอง <laughs> อัดกันเองกับธีรเทพแล้ววิทยาหมัดหลำ
ไม่เข้าเป้าครับ ดาบสองวิทยา กดระยะสามสิบหลาครับ แต่ก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องหลังจากได้ประตูขึ้นนำนะครับแบงค็อก ยังคงเล่นเกมบุกตามสไตล์อยู่ พักหน้าขาแล้วเห็นไม่มีใครบีบครับเลยลอง ส่องดูครับวิทยาหมัดหลัง แต่ก็ยัง ไม่เข้ากรอบนะครับ วิทยานี่ก็ยังยิง
สรวัตร สายก้อยให้ธีรเทพลูกนี้ไม่ล้ำแล้วครับธีรเทพทานต่อส้นมาให้สัสลักษ์เติมหาสัสลักษ์เล็งก็ปั่นด้วยซ้าย <laughs> ไม่ได้บอสสวิตครับว่า
มันเบาไปหน่อยนะครับโดน
ตัวอธิบดีมาที่นิรันดร์นิรันดร์เล็งเล็งออกตัวของมาเล็กทันนะครับมาเล็กโฉบมา <laughs> มุมนี้กิติพงษ์อ่านได้เยี่ยมครับ
ช้าไปนิดเดียวนะครับมาเล็ก
เข้าบังดาแกนไหลต่อมาที่สัสลักษ์ รอก้มหน้าอีกแล้วซัดลูกนี้ใส่โอ้โห
บอลซ้ายครับศศลักษณ์ไหประโคนครับสุดสวยเลยครับลูกนี้โอ้ยิงหนึ่งใจหนึ่งแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงครับแบงค็อก นำห่างโคราชไปเป็นสองต่อศูนย์ครับ โอ้โหไปปล่อยให้ได้เล็งซ้ายแบบเน้นๆแบบนี้ก็ เสร็จเลยครับ
คือ ตัวที่ไม่บอลของแบงคอกก็ขยับดึงให้ตัวประกบพวกกองหลังต้องขยับตามนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนึกว่าสัสลักษณ์จะจะจ่ายแน่ๆดูครับทุกคนถอยตามตัวขยับของแบงคอกหมดโอ้โห
แล้วเหนืออื่นใดก็คือยิงได้ดีเฉียบขาดมากๆบอลโอ้โห
หลอกว่าจะมาซะมาซะมาซ้ายประตูแต่หนีไปขวาเฉยเลยครับ
ใช่ครับ บอลโค้งเหมือน ที่การ์เบลยิงฟรีคิกในยูโรเลยนะครับคือประตูเนี่ย ทิ้งน้ำหนักตัวไปอีกด้านหนึ่งแล้วครับพลิกกลับมาไม่ทันนะครับ
สั้นๆบอ ของทางธรรมชาติไหลต่อให้เดชาทานครับเดชาทางเสาสองมีพร้อมพงษ์กระชากหนีได้หนีมาถึงเส้นหลังหักมาที่จุดนั้นพบโอ้โห โดยที่เตศิรัตน์ไล่มาหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ
โอ้โหไม่แน่ครับสวัสดิ์แคทยังไม่ยอมตายครับ โอ้โหหลังจากที่เสียประตูไปแค่สองนาทีนะครับ ตีไข่แตกได้แบบนี้ก็ได้ลุ้นแล้วครับนครราชสีมามาสด้าไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
อืมจังหวะลุยของเดชามาได้สุดเส้นเลยนะครับแล้วก็โอ้อธิบดีมาได้พอดีพอดี
อย่างน้อยๆก็เรียกเสียงเฮของแฟนๆได้เลยครับ โอ้บอลริมเส้นนี่หลวมไม่หน่อยนะครับจังหวะเข้าของเออร์เนสโต ไปปล่อยให้เขากระชากครับไป ปล่อยให้เดชาได้กระชากแล้วผลักก็ไม่อยู่แล้วนะครับพอหักเข้ามาได้ก็เรียบร้อยเลยครับ
ยิงยิงได้หนักหน่วงมากของอธิบดีหาครับไล่มาหนึ่งสองว่า ยังยังไม่ห่างนะครับ ด้วยช่วงเวลาที่เหลือ ยังได้ครับที่อธิบดีแล้วทะลุถึงมาเล็กด้วยอ่ะครับมาเล็กปัดมาให้กับพร้อมพงษ์โอ้โหสองสองตีเสมอได้ของทางโคราชแล้วครับ
กลับมาได้ครับโคราช หลังจากตามหลัง สองศูนย์ ครับ โอ้โหแล้วก็โจมตีจากริมเส้นฝั่งขวาเหมือนเคยครับ ห่างจากประตูแรกที่พวกเขาตีไข่แตกได้แค่สี่นาทีครับคราวนี้เป็นพร้อมพงษ์กรานสำโรงบ้าง อือหือแบงคอกจุกเลยครับแบบนี้ ครึ่งชั่วโมงแรกนำ สองศูนย์ ทุกอย่างดูเป็นใจหมดนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอนครราชสีมาเริ่มเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับ โอ้โห มีทีเด็ดเหมือนกัน
อือหือ
ลงล็อกจริงๆนะครับบอลเปิดเข้ามา โค้งแล้วเจอกันที่จุดนัดพบกับพร้อมพงษ์ครับ มาเล็กนะครับที่วางเข้ามา กิติพงศ์ก็ไม่กล้าขยับออกมานะครับแล้วบอลเลี้ยวหาเท้าของพร้อมพงษ์ซึ่งก็เข้าฮอสได้แบบเฉียบขาดจริงๆครับ
แล้ว บอสโควิชมามาเร็วตักโด่งให้เทียเทพโฉบก็โดนประธานดักไว้ได้บอลจังหวะสองสัสลักษณ์ดีต่อให้กับบอสวิดยกยกไม่ผ่านแล้วผู้สินโอ้โหเป่าอย่างนี้จุดโทษเลยครับ
เป็นแฮนด์บอลโอ้โห
เหลืองด้วยครับของทางประธาน
เสียจุดโทษครับ ว่านครราชสีมาหลังจากที่ตีเสมอได้สองนาทีครับ เดี๋ยวดูภาพช้านะครับจังหวะกระดกบอลของดราแกนบอสโควิช ผู้ตัดสินมองว่าไปโดนแขนของประธานครับ ยกมาอ้อโดนจ้ริงๆนะครับแขนซ้าย
โอ
ฟาวล์ไม่ฟาวล์แต่ว่าแฮนด์บอลครับ
อืม อ่าครับแบงคอก อ่าสัญญาณมาบอสโควิชหลอกสลานนท์ไม่ได้ตามซ้ำก็ซ้ำไม่ได้โอ้โห ก็ยังยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ครับทางแบงคอกโอ้โห
โอ้โหไม่เด็ดขาดครับ โอกาสที่จะขึ้นนำ อีกครั้งหนึ่งมาแล้วแต่บอสโควิชไป ยึกยักจะหลอกแต่หลอกไม่สำเร็จแล้วตัวเองก็ยิงไม่ดีนะครับยิงเบามากครับโอ้โหสรานนท์เดาถูก
เป็นลูกเตะมุมของแบงคอกแล้วครับ หนึ่งสองกับธรรมชาติซ้ายไม่ทันไม่ทันแล้วครับ
ทำให้จบครึ่งแรกครับยังคงเสมอกันอยู่นะครับสองประตูต่อสองครับแบงคอกนำก่อนสองต่อศูนย์นะครับจากธีรเทพนาทีที่สิบสองศศลักษณ์นาทีที่สามสิบเอ็ด แต่โดน ตามไล่ตีเสมอสองลูกรวดนะครับโดย โคราชได้ประตูจากอธิบดีนาทีสามสิบสามและพร้อมพงษ์นาทีสามสิบเจ็ดนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเดี๋ยวกลับมาติดตามเกมในครึ่งหลังนะครับว่าคู่นี้นี่จะต้อง เสมอแล้วยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาหรือไม่ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ
เราจะมาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตกันอีกครับมาชมในครึ่งหลังระหว่างแบงคอกกับนครราชสีมานะครับ
ครึ่งแรกเสมอกันอยู่
มาเสาแรกเบอร์โคออกมาแถวสอง เบเนโตเก็บได้ให้สรวัตรอ่าเป็นมาริโอครับที่เปิดเปิดไปมีหลายคนมีหลายคนแล้วครับธงไม่ขึ้นแล้วบอสกินแล้วมาเข้าทางของพุทธินันท์โอ้โห
โอ้โห
ก็ได้แค่เตะมุมเท่านั้น
ส้มหล่นมาแล้วครับแต่ว่ายิงไม่ผ่านบล็อกครับพุทธินันท์ ยังขวางกันดีนะครับนครราชสีมา
แบงคอกมาพุทธินันเติม เติมได้พุทธินัน จะมาที่ศศลักษณ์มีช่องมีช่องได้ซ้ายของศศลักษณ์อีกครั้งมา
ผ่านหน้าประตูครับ <laughs> ครึ่งแรกนี่ที่ยิงได้นี่ก็ระยะไกลกว่านี้หน่อยนะครับ มาโน่เสียดายเลย คราวนี้จับได้ในกรอบเขตโทษด้วยครับแต่ซัดแล้วบอลไป ติดไซก้อยเลี้ยวหนีกรอบ
เป็นบอลตั้งแต่จากประตูของโคราชนะครับ
ตามสัญญาณมือบอกเพื่อนให้เปิดไปข้างหน้าดีกว่า
อ๋อจับพลาดของประธานโอ้โหแต่ทีเทพไม่นึกว่าจะได้ทบหล่นยังทับตามมากระชองมาคทางของศศลักษณ์เปิดมาให้กับทีเทพตั้งมาที่มาริโอยูลอฟสกี้ก็ฉลับซะก่อนครับโอ้โหยังขึ้นนำไม่ได้
ณัฐพงษ์สายริยาครับที่ยังทิ้งตัวขวางบล็อกเปลี่ยนทางบอลเอาไว้ได้นะครับ โอ้มีพลาดครับเกมรับของ นครราชสีมาประธานครับ ยังตามมาใหญ่ธีรเทพทำลายจังหวะนะครับแล้วสรานนท์ ออกมาบล็อก จังหวะแรกของธีรเทพไว้ได้ครับ แล้วมาริโอ พยายามจะโยกหาช่องว่างนะแต่ก็ยังยิงไม่ผ่าน
เหมือนว่าทางโคราชก็จะขยับ ตัวสำรองนะครับรอให้ได้จังหวะบอลตรงนี้ณัฐพงษ์ชิปไปทางสตองมีโชว์มาเข้ามาแล้วยังว่าหามาเอาแล้วครับสามประตูต่อสองที่โคราช แซงขึ้นนำหรือว่าจะเป็นอ๋อเป็นพร้อมพงษ์นะครับถ้าอย่างนี้ต้องดูว่า พร้อมพงษ์ร่วมมาเล็กหน้าที่ยิงแต่โคราชแซงสามประตูต่อสองแล้วครับ
นี่แทบจะเป็นโอกาสแรกในครึ่งหลังเลยนะครับของนครราชสีมาครับ โอ้โหพลิกจากตามหลังสองต่อศูนย์เป็นนำสามต่อสองแล้วครับ โอ้โหพร้อมพงษ์กลางสำโรงครับ
ครับ
วันนี้เบิ้ลเลยครับคนเดียวสองประตู ดูครับจังหวะประมาทของสรวัตรหลวมโดนแย่นะครับ
โอ้เป็นพร้อมพงษ์ครับ
เจอฉกไปได้แล้วหยอดมาโอ้โห พุ่งเข้ามาแปะลูกนี้นี่ น้ำหนักทิศทางสุดยอดครับขยับออกมานิดเดียวนะครับกิติพงศ์ บอลหยอดไปให้ของณัฐพงศ์ครับถึงพร้อมพงศ์บอลไม่ตกเลยนะครับ สัญชาตญาณการเข้าทำในกรอบเขตโทษของพร้อมพงศ์นี่เด็ดขาดมากครับ
สรวัตร ศศลักษณ์ไหลต่อมาที่ มาริโอออกไปถึงธีรเทพวิโนไทย
โอ้โหตีเสมอได้เลยครับ สามสาม ครับ <laughs> เอาเลยครับแบงค็อกก็กลับเข้าสู่เกมเร็วเหมือนกันครับหลังจากเสียประตู ที่สามไปแค่สามนาทีครับธีรเทพก็ทวงคืนได้เหมือนกันครับสามต่อสามเท่ากันแล้วครับ
อย่างนี้ก็ต้อง ระหว่างธีรเทพกับ ทางพร้อมพงษ์นะครับ
ลุ้นแฮตทริกด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะว่าธีรเทพลูกนี้ก็เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้เหมือนกัน โอ้ฝั่งนครราชสีมาก็ปล่อยให้ แบงค็อกเนี่ยเคาะบอลเข้าเขตโทษง่ายๆเหมือนกันนะครับไม่มีใครไปตัดเกมหน้ากรอบครับแล้วจังหวะยิงของธีรเทพน่าจะน่าจะไปฉลับประธานครับเลยทำให้บอลมันเชิดข้ามมือของสรานนท์เข้าไป
ครับ บอลหลุดมาทางอธิบดีดูจังหวะไปของทางโคราชโดยโดยพร้อมพงษ์ <laughs> โดนทิติบล็อกไปนิดเดียวเท่านั้นครับว่า
ตามลงมาทันพอดีนะครับทิติโนนศรีชัยครับ สไลด์บล็อกสกิดเปลี่ยนทางออกไปได้ ขึ้นมาคนเดียวเลยครับพร้อมพงษ์ ยังไงก็ต้องยิงนะครับแล้วได้จบด้วยนะครับในกรอบ แต่ว่าทิติก็
ได้ช่องแล้วครับว่าเกียรติเทพเลี้ยงจี้มาเสาแรกทางเสาสองรอซับล็อกสับแล้วไปต่อแล้วเปิดเปิดย้อนมาถึงเอกชัยตั้งให้สรวัตรสรวัตรเดชมิตรหาได้ซ้ายซ้ายมีช่องแล้วครับโอ้โหแต่ตรงตัวสลานนท์
โอ้โหเล่นหลายจังหวะไปหน่อยครับไม่ยอมยิงตั้งแต่แรกด้วยนะครับเพื่อนก็ก็เลยไม่ได้พุ่งเข้ามาหาครับ โอ้ธีรเทพ หาจังหวะปาดเลียดไปดีแล้วนะครับ นี่ครับพอคืนให้สรวัตรมา มุมมัน ยังไม่ไม่รู้ผลในเก้าสิบนาทีนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดกับนครราชสีมามาสด้า
เปิดเท่าไหร่
เสมอกันสามประตูต่อสามครับแบบผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับ ว่า ยังไม่รู้ผลครับต้องไปลุ้นกันต่อครับในช่วงพิเศษสามสิบนาทีซึ่งเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับแล้วก็กลับมาติดตามการถ่ายทอดสดกันต่อครับ
ช่วงทดเวลาพิเศษนะครับระหว่างแบงคอกกับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี หลังจาก ย้อนหลังมามาเล็กเห็นขยับมีตัวขยับเป็นทางสลาวุธนะครับหาครับสลาวุธควบมาควบมาแล้วยิงยัดลูกนี้ถูกโห ว่าต้องดูว่าธงชี้ ว่าบอลโดนมือของกิติภพออกมาที่มาริโออามาริโอด้วยขวาเปิดขวาโค้งไปเสาสองโชบมาโอ้โห
โอ้โห
ธีรเทพ
มาตามนัดแล้วครับแต่พุ่งถีบลูกนี้เนี่ย โดนหนาเกินครับ ไม่เข้ากรอบครับธีรเทพ โอ้ดูครับ เสาแรก สอดมาไม่มีใครจอจอหกหลาครับ แต่กลายเป็น จิ้มลูกนี้ หลุดออกหลังไปเองครับ
เป็นบอลตั้งแต่จากประตูของโคราชมาแล้วครับธีรเทพเข้าไปในสุมัญญาอาครับมาริโอโอเป็นทางรณชัยรณชัยยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โหฉลับซะก่อนแล้วครับผ่านหน้าประตูครับ ยัง หนีไปหามุมได้ไม่ โล่งพอแล้วครับ รณชัย ดูครับ พยายามโยกหลอกแล้วแต่ว่าเดชาสร้างดีก็ไม่ได้หลงนะครับ ขวางทางเอาไว้
ทำไม มีตัวขยับหาครับแต่ว่าช่วงของธีรเทพสลานนท์มาแล้วลูกนี้เป็นธีรเทพโดนจับฟาวไปก่อนครับโอ้โห เป็นลูกฟรีคิกที่โคราชได้นะครับ
นกหวีดดังไปแล้วครับก่อนที่ธีรเทพจะส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่าย จังหวะที่อืมถึงบอล ที่หลังสรานนท์ชั่วเสี้ยววินาทีนะครับ
ไอ้บอลที่ธีรเทพ ธีรเทพ โยกหาช่อง ไหลมาที่สุมัญญาและจังหวะเดียวกับมาโดมาที่สุมัญญาปุริสายครับ
หลุดกรอบครับแต่ว่าได้ลุ้นเลยทีเดียวครับใส่ด้วยขวา สุมัญญาครับบอลมันบิดไซก้อยหนีเสาไปหน่อยครับ แต่หาจังหวะยิงสวยนะครับ หนึ่งสองกับมาริโอ ไป สายผิดด้านไปหน่อยครับ ยิงหลัง
ไอ้ที่ เดชา ตักมาเสาแรกลูกนี้กิติพงศ์ตาโอ้เกือบเกือบจะเป็นโคราชที่ขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหตอกหน้าขาจดจ่อเลยครับในกรอบหกหลาโอ้โหแต่บอล ไม่สูงพอจะ ข้ามมือกิติพงศ์ไปเลยครับยังยืดตัวไป ปัดจังหวะแรกทันนะครับแล้วตามรับได้
ไหลต่อให้เอกชัยเติมเติมแล้วเปิดมาที่ธีรเทพโอ้โห
โอ้โห
ดูนะครับ
ว่าไม่แฮตทริกครับ แล้วก็ยังขึ้นนำไม่ได้ครับแบงค็อกตวัดลูกนี้ โอ้โห หักข้อมากไปเองครับธีรเทพยิงฉีกออกไปนะครับ บอลเปิดจากเอกชัยตบเข้ามาแล้วธีรเทพ ตวัดจังหวะเดียวเฮไปแล้วด้วยครับที่ซุมมานั่งที่ไหนได้ครับเฮก็
เอกชัยเปิดเปิดมาที่เทพลงพื้นแล้วซัดลูกนี้ฉลับกันตรงตัวของสลานนท์ ยังไม่ได้อีกห้านาที
ธีรเทพอีกแล้วครับ ต้องชมตัวบล็อกที่ไปช่วยผ่อนแรงให้สรานนท์เนี่ย รับได้ง่ายด้วยนะครับ น่าจะประธานอีกแล้วแหละ ช่วยไปได้หลายจังหวะจริงๆนะครับวันนี้ประธาน
เดี๋ยวพุทธินันท์ให้สุมัญญาเปิดแล้วครับตักโค้งมาที่รณชัยโอ้โหดูนะครับโอ้โห
ก็ยังบางกว่าอยู่ดีเลยครับลูกนี้โอ้โห เฉียวเสาไกลเอาไว้อีกนะครับ โหนมงของรณชัย สลัดหนีตัวประกบไม่ล้ำหน้าแล้วครับ ธนาทิพย์ คุมหลวมแล้วแต่ว่าสะบัดลูกนี้ก็ยังโดนบางไปอยู่ดี
โอ้มาโนโพกิ้งไม่รู้จะว่าอย่างไรครับ มาหาผู้ชนะจากจุดโทษแล้วครับ
ช่วงต่อเวลาพิเศษสามสิบนาทีไม่มีฝ่ายไหนทำประตูกันได้ครับหลังจากที่ยิงกันถึงหกลูกในช่วงเก้าสิบนาทีแรกครับเสมอกันสามต่อสามเดี๋ยวมาดูการดวลจุดโทษหาทีมเข้ารอบสามสิบสองทีมสุดท้ายกันนะครับระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดกับนครราชสีมามาสด้าครับ
หาครับสัญญาณมาแล้วดูว่าธีรเทพกับสลานนท์หลอกไปคนละทางได้ครับธีรเทพ มาดูว่าคนแรกของทางโคราชจะเป็นใคร
ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแบงค็อก เดาผิดครับสรานนท์
ด้วยเท้าขวาเอียงเอียงหลอกโอ้โหกิติพงษ์อ่านออกครับว่า
หลอกไม่สำเร็จครับกิติพงศ์ภูแถวเชือกเดาถูกครับ เซฟไว้ได้ก่อนเลยครับแบงค็อกนำหนึ่งศูนย์นะครับหลังจากยิงกันไปฝั่งละคน พลาดไปก่อนครับ
หาสัญญาณมามาดูว่าจะเลือกมุมเดิมหรือไม่ครับ เลือกมุมเดิมโอ้โห
สรานนท์ก็ไปแบบเดิมแล้วแต่คราวนี้บอลลอดแขนครับ ยิงเบาเหมือนเดิมเลยนะครับบอสโควิชคือหลอกไม่สำเร็จ เหมือนกับในครึ่งแรกครับโอ้โหแต่ว่าสรานนท์ ไปดักบอลสูงครับ
อืม ครับแบงคอกสองคนเข้าทั้งสองคนดูคนที่สองทางโคราชครับสามสิบเป็น เป็นกันตพลเขาเป็นกันตพลนะครับขออภัยกันตพลครับด้วยซ้ายหลอกโอ้โห
กันตะพล
โอ้อุตส่าห์หลอกกิติพงษ์เนี่ยแต่ว่ามันข้ามคานนะครับกันตพล
ลงไปแล้วด้วยนะครับ กิติพงศ์เลือกมุมพุ่งไปแล้วแต่ว่าลูกชิปแบบปาเนนก้าของกันตพลข้ามคานครับ โอ้โห สองศูนย์เลยครับ แบงค็อกยูไนเต็ด นำครับหลังจากผ่านสองคนแรก
มีความได้เปรียบสูงเลยนะครับ ถ้าเข้าก็มีโอกาสเสมอกับชนะเอา แล้วครับ สามศูนย์ทีนี้คนที่สามของโคราช
พลาดไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ชัวร์สุดๆเลยครับมาริโอ ไปผิดทางด้วยครับสรานนท์โอ้โหแต่ว่ามาริโอนี่ยิงขึ้นสามเหลี่ยมไปเลยครับ สามเหลี่ยมบนเป๊ะ
เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
สัญญาณมา เข้าเพื่อเดินหน้าต่อครับถือว่ากิติพงศ์ <laughs> เข้าครับจังหวะนี้ก็ ไล่มาหนึ่งสามคนต่อไปของแบงคอกถ้าเข้าก็จบเลยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ประธานก็ช่วยยิงต่อลมหายใจได้ครับโอ้โหยิง คมมากครับประธาน เสียบหน้าต่างเลย
สัญญาณมา ไปไม่ไกลเท่าไหร่ครับของรณชัยดวงกับสลานนท์ไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้โห เอาละครับ
เอาละครับว่า มาดูว่า คนต่อมาของโคราชก็ต้องเข้าอีกนะครับถึงเป็นแบงคอกเนี่ยดอมมี่ไปแล้วนะครับโคราชต้องเข้าให้หมด
สรานนท์ครับช่วย ยื้อลมหายใจของ โคราชเอาไว้ได้ครับ โอ้โหเอาละครับเซฟสวยเลยนะครับขนาด
ถอยมาไกลทีเดียวครับเดชา สัญญาณมาดูเดชาดวงกิติพงศ์ถึงจังหวะหลอกหลอกได้ครับเอาละครับว่า ทาง โคราชไล่มาสองสามคนสุดท้ายแบงคอกถ้าเข้าชนะเลย
มายิงคมเอา สองคนหลังนี่แหละครับ โคราชหลังจากพลาดสองคนแรกครับ
จะ มีปาฏิหาริย์ไปต่อหรือไม่โอ้โหทำได้ครับสลานนท์ทำได้
สุดยอดเลยครับสรานนท์พุ่งเซฟลูกนี้โอ้โหกลับมาได้ครับ สุมัญญาพลาดครับนี่พลาดสองคนติดของแบงคอกครับทำให้ยังไม่ชนะครับ
ก็เหลือว่าคนสุดท้ายของโคราชถ้าเข้าก็ เสมอไปได้ คนต่อไปนะครับ
โอ้โหวันนี้แจ้งเกิดเหมือนกันนะครับสรานนท์
อาสัญญาณมาสลาวุธ <laughs> ได้ครับยิงตรงๆเอาละครับโคราชมา ตีเสมอได้จะจุดโทษ สามสาม ก็ต้อง sudden death แหละครับคนที่หกต้องออกมายิง
โอ้โห ตายยากจริงๆครับโคราชยัดกลางประตูเลยนะครับ กิติพงษ์เลือกพุ่งก็
สัญญาณมารณชัยกับสลานนท์ ครับถือว่า โอ้โหเกือบได้เกือบเอาอยู่ครับสลานนท์โอ้โห
เล่นเอาเอกชัยนี่สะดุ้งไปเหมือนกันครับต้องต้องลุ้นจนเฮือกสุดท้ายเลยสรานนท์ก็เสียดายนะครับพุ่งถูกอีกแล้วครับสรานนท์แล้วปัดได้แต่เอาไม่อยู่ครับบอล ลอดใต้มือเข้าไปอยู่ดีครับเช็ดเสาอีกต่างหาก
เอาละครับมาดูว่า จงรัก ดวลกับกิติพงศ์โอ้โหหลอกไปคนละทางครับ ต้องเป็นคนที่เจ็ดต้องมีคนที่เจ็ดแล้วครับโอ้โห
ยืดเยื้อจริงๆครับคู่นี้ <laughs> นิ่งเหมือนกันครับจงรักภักดีโอ้โหปล่อยให้ ทาง
สัญญาณมาอ่าครับพิทยาดวงกับสลานนท์ โอ้โหสลานนท์เซฟได้เอาละครับโอ้โหอ่านตัวสลานนท์ทีนี้คนสุดท้ายของโคราชแล้วครับ
โอ้โห super save จริงๆครับสรานนท์โอ้โห วันนี้นี่มีโอกาสเป็นฮีโร่เลยครับ เดาถูกนี่สี่ลูกรวดเลยนะครับลูกนี้นี่ปัดได้เต็มๆครับโอ้ขนาดพยายามยิงยกแล้วนะครับวิทยาโอ้โหแต่แขนยาวครับ ตัวของโคราช
แล้วถอยไปไกลด้วยซ้ายอ่าครับโอ้โห เปิดสัญญาณมาสลานนท์ด้วยซ้ายโอ้โหโคราชชนะครับโคราชชนะ
Man of the Match เลยครับโอ้โหสรานนท์อนุอินครับผู้รักษาประตูครับ ลุกขึ้นมาจากการเซฟแล้วก็สังหารเองครับโอ้โหทำให้โคราชที่ยิงพลาดสองลูกแรกนะครับพลิกกลับมาชนะในการดวลจุดโทษห้าประตูต่อสี่นะครับ รวมสกอร์ในเวลาปกติโคราชผ่านเข้ารอบต่อไปเอาชนะแบงค็อกได้แปดประตูต่อเจ็ดครับ เป็นเกมที่ นครราชสีมามาสด้านี่ แสดงความเหนียวเลยนะครับ โอ้โหเข้ารอบสามสิบสองทีมสุดท้ายไปได้ครับทีมสวัสดิ์แคท ในช่วงเวลาปกติก็มี
บริการดีฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึงสาม คู่